ผม สวัสดีครับผมครับ เต้นอีสานแซบนัวครับผม
สวัสดีครับพอท้ายแซมนัวครับผม
ครับฟังนี่เลยครับผม
สวัสดีครับพันแฮครับเสียมนุครับผม สวัสดีครับ แซมนุครับผม
นี่ครับผมครับบรรยากาศตอนนี้เที่ยงครับผมครับเมื่อนี้กำลังเฮ็ดเมนูเด็ดครับผมซอยจุมาครับแม่
ครับแม่นครับกำลังเห็นเจ้าครับ
เดี๋ยวพันแหกโชว์
อันนี้คือว่าขี่เพีย
พี่เพี้ยนสุดยอดเลยมามากขนาดเลยมาครับ
โอ้สุดยอดครับ
นี่ครับผมครับตอนนี้กำลังเอ็ดได้อยู่ได้กินข้าวน้ำกันได้เบิ่งเด้อตอนนี้เที่ยงครับผมครับเมื่อนี้ก็ได้พันแปะแน่พันแหกแน่ครับผมครับวันนี้กำลังเอ็ดเครื่องเคียงมาครับเนี่ย
ครับผม
เป็นเมนูอย่างครับพันแปะ
ต้มปลาครับผม
ต้มปลาต้มปลาพี่น้องครับผมวันนี้คือผลงานที่เขาไปหาป่ามาเนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ซอยจุน้ำแน่พี่น้องครับผม ครับผมครับบรรยากาศครับผมครับ ครับผม นี่ก็พันติ๊กครับผม
ครับที่อีสานบ้านเฮาครับ
ครับผมครับครับครับ
พี่น้อง
สุดยอดครับผม
สุดยอดสุดยอด
นี่ครับผมครับวันนี้คุณพ่อสมบูรณ์
ครับพ่อสมบูรณ์วิถีอีสานคือเก่าครับผม
ครับผมโอ้ยเป็นไงครับพ่อมื้อนี้เฮา
โอ้มื้อนี้ก็ยัง เหตุการณ์เหตุงานก็ดีแล้วแนวกินก็บ่อึดบ่อยาก ไปหามาดอกนี้แต่สิ กินอย่างเดียวบัด
ครับผมนี่ครับผมวันนี้ก็บรรยากาศนะครับวันนี้ก็ไล่กินข้าวเที่ยงกันธรรมดาเนาะ
ครับผม ท่านกินเขาแต่ว่าผมมาเล่นกินเขาเด้อแต่ว่าผมมันเฮ็ดงานบ่เดียว
ครับผมครับ
สางเมาว่าว
เขาก็เป็นอย่าง
บ่ทันได้เมา
ทีมงานวิถีอีสานไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกัน
ครับผมครับวันนี้กำลังมาครับนะครับผมวันนี้กับมีตับกฮงนะครับเนาะ นี่ครับผมครับตับกฮงแต่ว่าครับผมเป็นออเดิร์ฟ
แบบนัว
แต่ว่าถ่าเนื้อครับผมครับโอ้ ไปใส่นอดลุงฝนไปใส่นอดไปเนาะ
ใส่หนังไก่อยู่มุมบุญไปเอาเลย
ฮะ
ใส่หนังไก่อยู่นะ
อยู่ข้างบนติ
ไก่ตีว่าตี
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ข้าวเที่ยงตาเหลือกบ่ครับผมแมงครับผมครับมื้อนี้ข้าวเที่ยงตาเหลือกคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เพื่ออยู่ได้กินพี่น้องครับผม นะครับผมครับจุจุพี่น้องครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีทั้งหนึ่งไอ้สวัสดีทั้ง77ท่านพี่น้องครับ79นะครับเนาะ นี่ก็ได้กินกันพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านเฮาพี่น้องครับผม นี่พี่น้องครับผมอันนี้ก็เป็นเมนูปลาพี่น้องครับผมครับนี่พี่น้อง นี่ครับผมครับมื้อนี้ก็จะต้มปลาก้อยเนื้อเนาะพันแห้งเนาะ ก็ได้ฝีมือของพันแปะครับผม
เดี๋ยวงาน
ครับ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 โอ้คุณพ่อถ่าสุดยอดเลยมื้อนี้บรรยากาศพี่น้อง เป็นพ่อผมมากินน้ำแน่ไปไหนครับพันติ๊กพ่อผมไปทางไหน
ผม ไปทางหมู่บ้านมันเอิ้นเรื่องคนหนูครับ
โอ้เอ็ดหนูโย ครับผมบ่ทันจักหน่อยพุ่นละพี่น้องครับจังสิมากินน้ำกันพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผมสบายดี จอมทองชัดเจนดีครับผมสวัสดีครับทางจอทองครับผม เอ้ยพอทาล้างมือเลยเด้อครับ
เฮ้ยดีมาครับเฮ้ยเสียหนานะก็อยาก10%เลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้กำลังกินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง
จะไปอยากเสีย
ทานสดแล้วเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้หลายแนวครับผมครับมีต้มปลาแน่ก้อยเนื้อแน่ครับผมครับ
แม่จอดที่นานาเอาบอกรถขึ้นเลย
สุดยอดครับผมวาถาครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
นี่อะไรมึงบอกว่าทีเลยว่าเป็น
ครับผมเอ้ยผมพี่น้องครับผมพานแหกเฮาอันไหนครับแหก
แต่ว่าเขาไม่เขา
อันนี้ออเดอร์ครับออเดอร์
โอ้
มึงก็มีอะไรก็มีเลย
ผมพี่น้องครับผมออเดอร์พี่น้องครับผมอันนี้พอดีมาครับเนี่ย
รถมันไปจอดหลายๆคันตัว มึงเสนอไปจอดทีก็จอดว่ามันขวากับ
แซ่บ
ครับผม
สบายบางเดียวรถเนี่ยแบบนี้สูงรถจน
โอ้ ผมไหนเนี่ย
แต่ย่านแท้นอนบัดนี้เนาะ
เขาเขาทางเนี่ย
คนยังน้อยก็พี่น้องครับผมพานแหกไม่ได้ว่าสุดยอดแต่สุดยอดแบบไหนพี่น้อง
โอ้ย
เอาลุงฝน
เนี่ยมันลวกอีหลีตัวหนึ่งแม่
เอาบอกว่าสุดยอดพี่มาแม่ลุงลงมาครับ
โอ้ยแต่ลวกสมัยเรากินทั้งหมดเลยเว้ย
ไม่ใช่ไหนมันสุกโคตร
โอ้ยลวกผัดกินทุกซุปนี่มันสีโมแมนเด้เนี่ยมันเป็นพยาธิเด้เนี่ย
อันนี้เพื่อนมาพอดีหวานในลุงแบบนี้ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้องอันนี้พานแหกเรื่องรวมมาพอดีเราพี่น้องครับอันนี้แหละพอดีหวานมาลุง มาเสียบซะก่อน พี่น้องครับผมแมนบ่เนี่ย เพิ่นว่าคำสุกไก่สุกบ่เลยครับดิบไปเลยดิบไปเลยมาครับลุง
เออแต่ซุปกับซุปไปเลยตัวนี้ซุปซุปพี่มันเป็นพยาธิตัวนี้
กำลังเสียบอยู่ เนี่ยเขาว่าป้อง
สุดยอดสุดยอด นี่ครับผม
หลายเรื่องนี้หาไปติดตามคนที่ตาม
จัดอีกได้แซ่บๆครับผมครับเป็นแซ่บเนาะแซ่บครับผมครับ
ตาโคนมาไปลวก
ครับผม
ตาโคนเลย
ความถึงเนี่ย
มันได้ลุงเหมือนก็มากันแต่มาห้องแล้วมีข่าวพากินเรื่องกันเซิร์ฟมา
มันดีครับ
เดี๋ยวไปไหนอ้วกมาเลยมา
ตัวดอกเห็นแดงๆอยู่ดีเพื่อเก่าเลยครับ
เห็นบอกไม่กินไม่หรอกบอกไง
เบิ่งหน้าตาจังซี่พี่น้องครับผมแต่ว่าแม่นธรรมดาเลยครับบ่กินดิบกินแดนได้พี่น้องครับเอียนเอิ้นก็บ่กินพี่น้องครับโนไนก็บ่กิน <laughs> เบิ่งหน้าตานี่ถ้าเลือกกินได้พี่น้องเดี๋ยวแม่นธรรมดาเลยครับผม
ไปยังไงไปมาเลยที่
ลุงฝนเนี่ยครับผม
ว่ามันเดือดครับผม
เป็นจังไหนครับ
ฮะ
มันมากินได้ยังหรือว่ากินก็คือเก่าเหรอครับ
เอาบ่กินบ่กินโมจักแน่เสียตัวนี้บ่อยู่นี่นะครับเนาะ
ไปเลยมาเนี่ยไปน้ำตก
มาพันรัดมาเอ็ดหยังอีกบ่เนี่ย
เอาไปลวกตัวให้เอาไปกิน
เด็กหน่อยไปน้ำยาคนเกิด
แน่เอาไปลวกไปลวกกันนะ
ไปรถไปต้นมันเสาร์ที่ไหนรู้
คนผู้ให้มาตีกินหรือวะ
เออผู้ให้มันยังตีกินอยู่มา
ไปมือวะ
มาครับมาน้องรัดมา รัดมา กลับมาพี่ละ พี่น้องครับผมครับเอาลุงเดี๋ยวไล่สดกับพี่กับน้องไปจังหน่อยนะครับผม
เลือกไปลวกไหมเด้
ครับ คุยกับพี่กับน้องครับแน่ นี่ครับผมเห็นหน้าล้อๆไปตามตัว ครับผมก็อ่านคอมเมนต์พร้อมทักทายเพื่อนน้ำแน่โอ้ผมพี่น้องครับผมหน้าตาของลุงฝนพี่น้องครับว่ามันโจร
เดี๋ยวกำลังเพชรอยู่ครับ
กล่องกับพ่อแอกล่องหลังเลยจะมาหุ้งไงแล้ว
ถ้าแน่กินหลายๆเด้อเราเพิ่นว่าครับ สนามบินสุวรรณภูมิชัดเจนครับผม
ไปอยู่ลูกไปอยู่ พี่อยู่พี่อยู่พี่มันติดโต๊ะมาพี่ก่อน
โอ้ยกินแล้วแซ่บไม่ได้กิน
เมนูเด็ดมันว่าต้มยำ
ไม่ใช่
อยู่เลยเนี่ยบาน
เด้อ
เสียใจ
ไปหาเยอะใจอ่ะ
สมเด็จโพสี
ฝนนั่นไม่ฉีดกูไม่ฝนมึงไม่ฉีดกูไปใส่ว่ะ
เอา
ครับผม จะบ่ค่อยรัดปานใดดอกพี่น้องครับสำหรับลุงฝน อ่ะโอเคครับพี่น้องครับผมมื้อนี้มาครับพี่น้องครับผม เออตื่นมาเบิ่งพอดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมีข่าวมาเด้อครับเด้อพูดครับผม ฮะ โอ้ครับผมโอเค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 ครับผมครับโอ้แพ้ฮ้อนคัก โอ้แพ้ฮ้อนคักเต้นเอ้ยครับผมครับทั้งนี่ก็ฮ้อนคือกันเนาะครับเนาะ นี่ครับผมครับพุ่นนะอันนี้เอามาใหม่แล้วบ่เนี่ยซุปบ่เนี่ย
นะพวกเรา
พี่น้องเพิ่นนี่เป็นไงครับแซ่บบ่
ครับ
สุดยอดอีก
ครับผม
ครับผมพี่น้องครับนี่พี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บแซ่บแท้ลองมันกันนะอย่าพันแหกตัวได้ ไม่ชอบปะ แซ่บไปแล้ว กินได้บ่ลุงบ่เนี่ย
ใช่ครับ
เพียดิบได้เหรอลุง
บ่เลยบ่
เพียดิบครับ
รวมแล้ว
โอ้พี่น้องครับผมมาเลยเพิ่งเด้อบ่เนี่ยพี่น้องครับมื้อนี้มีก้อยเนื้อแน่ ต้มปลาแน่พี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ
ให้ตาสมบูรณ์ เฮ็ดเพียงให้ตาสมบูรณ์
สวัสดีทั้ง107ท่านครับผมครับสวัสดีครับน้ำลายไหลแต่เสียบนอแซ่บครับผมครับ ร้อนอยู่บ่ทางนั้นฮ้อนครับผม
ครับผมกำลังอยู่ซอยครับนี่ครับ
อันนี้เป็นเมนูอย่างครับเนี่ยคิดว่า
เป็นเมนู ไอ้ซอยลาบ ใส่เลือดดิบครับ
ร้อยเลือด
ครับผม
เป็นตาแซ่บ
ว่าหันห่อซอยจูไปแล้วเนาะ
ครับผม เบิ่งพี่น้องครับผมมีหลายอย่างหลายแนวนะครับทั้งนี้พี่น้องพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องครับผมกำลังต้มยำป่าพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ยมาครับผมครับ
บ่อยากระบาดเท่าเนาะ
ว่าไงเพื่อว่าอยาก
ครับผม
กินปลาก็ได้กิน
มากินปลาก็ได้กิน
อยากกินเนื้อก็ได้กิน
ครับผม
โอ้พี่น้องครับผมจะเป็นมันดีหลายพี่น้องอีสานมันเฮาพี่น้องครับผมพี่น้องครับต้มยำพี่น้องครับผม
ดีหลายครับดีหลาย
เบิ่งทางนี้
กินกบกินเขียดก็หาได้กิน
ปลาดุกน้ำด้วยครับ ปลาดุกนี่ก็ต้มแซ่บๆนะครับผมโอ้ยปลาดุกปลาคอพี่น้องครับพี่น้อง
ไข่หอย
พี่น้องครับผมเอาเดี๋ยวพัดแปะทำการคั่วพี่น้องครับตรงนี้พี่น้อง ต้มยำพี่น้องครับผมต้มฮ้อนๆสดฮ้อนๆพี่น้องครับผม บอกไงมีทั้งแนวสดมีทั้งแนว
ครับผม
คุย
ครับผม
นะครับเนาะ
ครับผม เดี๋ยวนี้
แซ่บบ่แซ่บครับผมพ่อผมไปทางไหนพ่อผมอยู่ข้างครับผมครับ
นี่เมนูหนึ่งเดี๋ยวตำทั่วกิน
ครับผมดูถุงเลือดให้เบิ้งแน่พันแหกคนว่า
เนี่ย
มันหน่อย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 
โอ้ยมันหน่อยครับมันจะบ่พอใส่ ขันบ่เลือดเจ้าของบ่ได้หรอกเนาะโอ้ย
<laughs> ครับผมสุดยอดดีพี่น้องครับผมครับมือบรรยากาศตรงเนาะ ครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับ โอ้เบาเสือชมพูคือเป็นตาฮักแท้ติดต่อให้เด้อพี่น้องใส่เนาะเบาเสือชมพู
บอกซี่หมดซ้อนกันได้คักเลย
ครับผมได้ครับผม เห็นแล้วคิดถึงบ้านเลยครับผมครับสุดยอดพี่น้องครับผมมาเลยมึงเด้อ สุภูทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่พี่น้องครับผมมากินอยู่มากินน้ำกันนะพ่อเนาะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆบ่ายๆจักหน้อยหนึง เพราะว่ามื้อเช้านี่ผู้ใดติดตามทางคลิปวิถีสามก็จะเห็นเขาไปหาแมงแคลง พ่อเคยกินบ่แมงแคง
เคยกิน
ปกติแมงแคงมี
อันนี้
จักชนิดครับคุณพ่อ
ไม่
ลูกไส้บักท้าติ
มันสิแม่งแข้งขาโป
แม่น นั่นลูกผู้ใด
แม่นบ่
แม่งแข้งน้อย
ฮะ น้องไม่อีกติ
แมงแคงสาด
อันนั่นก็บ่รู้คือกันก็บ่
มันซ้ำกันพอดีเลยตัวนั้น
แมงแคงสาดแมงแคงคอ
นี่
หลายแนวได้พ่อมี3-4 อย่างเลย
แม่งแข้งอยู่นำบ้านเฮานี่ก็มี
ครับผม พ่อถาไปทางไหนเนาะพ่อถานี่แหละครับผมครับพ่อถาเฮ็ดงานอยู่นี่ครับผมมื้อนี้พี่น้องครับมื้อนี้ก็จะเฮ็ดอันนี้เป็นที่ เอาไว้ทางห้องประชุมไว้ห้องทำไว้ มีเวลาที่กับทีมงานครับพี่น้องครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สร้างเลยนะครับผมคุณพ่อเท้า วันนี้ครับผมโอ้พี่เต้นได้อย่างกินอย่างน้อได้หลายแนวนะครับไปหาปลามาพี่น้องครับผม
ได้ว่าเด็ดเฮ็ดของมัน ทีมงานอีสาน
ครับผมแม่นครับ
มันห้องประชุม
ครับผมแม่นครับมื้อนี้ก็ได้พ่อฐานแน่พ่อสมบูรณ์แน่พี่น้องครับผมครับมาซอยกันเอ็ดพี่น้องครับผมพร้อมกับทีมงานเฮานะครับพร้อมกับลุงฝนแน่ มาเอ็ดห้องพี่น้องครับผม เพื่อจะไปครับให้กับทีมงานเฮาพี่น้องครับผมครับเป็นห้องทำงานผมน้ำแน่แหละครับพี่น้องครับที่นี่ก็ได้
ผมว่ามันเนี่ยพี่น้องมาหลายครับผม
ครับผมสุดยอดอีก
สุดยอด
มาครับพี่น้องครับผมครับ สร้างต่อเติมบ้านสร้างต่อเติมอะไรครับว่าเอ็ดห้องครับพี่ต่อเติมห้องครับผม เพราะว่าเอาไว้ถ้าเป็นห้องประชุมแน่ไว้ที่เวลาเอาไว้ผมทำงานแน่ครับพี่น้องครับหมองนี้ครับผมก็จะต่อเติมจักหน่อยพี่น้องครับเฮ็ดบ้านไผน้ออยู่บ้านเนี่ยนะครับผมครับอยู่ที่บ้านผมเนี่ยนะครับผม กลับมากินข้าวกินน้ำน้องกันนะครับทีมงานพี่น้องครับผมมาซอยกันพี่น้องครับ อันนี้ก็เพิ่งไปหาปลาเมื่อสดนะครับแป๊ะเนาะ มื้อนี้ก็มีทั้งปลาทั้งเนื้อพี่น้องครับผมเฮ็ดอยู่ให้กินน้ำกันแซ่บๆพี่น้องครับมื้อนี้ บรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮานะมึงเนาะ ครับผม ห่วยพ่อเป็นไหนพ่อสุดยอดบ่เอาดิบนำบ่ เอาดิบบ่ครับ ห่วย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 นี่แม่ลุงน่าแซ่บนี่แม่นี่พี่น้องนี่น่าแซ่บนี่ ลึกแขวบ่ดี เบิ่งก่อนนะพี่น้อง
บัตรมูนี่ก็สิไปกันหมด
อือหือ ครับผม เอาอะไรก่อน เอาไปยังก่อน ข้าว ผมพาแค่ข้าว ไม่ได้ขวดแล้วครับไม่ได้
เห็นแต่เขาเจ้ากินนี่
ไม่ได้ขวดแล้วครับ
แต่ว่าบ่ได้กินบ่ค่อยได้กินเขาเจ้าดอก
ยาปลาขนุ่มบ่
ของสีได้ป่ะ
โอ้สองขวดไม่ให้กินเนี่ย พ่อสมบูรณ์กินผู้เดียวบอกเราว่าสองขวดบ้านแห้งว่าพ่อได้กินอยู่
ก็เห็นเลย
ฮะ
สองขวดซื้อมาอีกขวดหนึงขวดที่สาม
ของสี
สามขวดบ้านแห้งพ่อได้กินได้ขวดได้เนี่ยจะไหนเดียว
แดงแดงยกปับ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 
เอา
กลับมาจากตลาดเดี๋ยวจะขวดนอนยังอยู่
อันนี้ คนเอาหัวบ่เฮงไหนก็บ่ได้กิน
ป่าอย่างนี้
ไปบ้านนั่นได้บ้านนี่สิว่าไปเที่ยวเรามาบ้านนี่
เอามาอีกนะ เอาเงินมา เอาขวดใหญ่ด้วยจัดขวดใหญ่มา
ไปซื้อแล้วค่ะ
ให้อันไปซื้อก็ได้
บ้านนี้ย่องสีได้บ้านนี่เอาเหล่ามาให้ทีมงานบ้านบ่ต้องเอาเหล่านี่บ้านนี่
เอาอะไรยังครับ
ไปเอามาเลยอยู่บ้านนั่นเอามาใส่เสียชีวิตตัวไว้สิได้อยู่จำนวนหนึ่งสิได้อยู่ 9 ขวดหรือ10 ขวด
แต่ว่ากินแซ่บบ่
แซ่บถามนั่นนั่นนั่นมองไปเทียนแปลมาให้หมดซีจะรอดน่ะถามเบิ่งนั่นดีครับ
โอ้บัดดองก็เสือที่ไอ้ตัวอีกบ่ครับ
ไปซื้อน้ำมันยขาก็
จอนร่อนละ2จอนร่อนละ250จอนร่อนเท่านี่จอนร่อนหนึ่งจอนร่อนโมอันหาลิตรหาลิตรที่เนาะเอามาหมดนั่นนอนบ่
อืม
250เอามาหมดซีจอนร่อนไปเฮียนให้ลุงอยู่บ้าน
เมาบ่ครับอันเนี้ย
เมาเมาถามเพียง
<laughs> จนจำบ้านเลขที่มาได้เลย
เมาว่าเหล่านี่
บ่จับอยู่หั่นเขามีนั่นมาเลย
เราป้าเนี่ยเรา
เออเขาเห็นมีใบเขาไปขาย
เขามีใบมีออย
เขามีหัวเขามีใบหมดเลยอยู่หั่นน่ะเขาเป็นหมู่บ้านเลย
เป็นหมู่บ้านอยู่นี่อยู่นี่
หั่นเนื้อเด้อพันแหกอย่าหั่นเนื้อเด้อครับห่วยห่วยอีหยังเขามาเนี่ย
เขาเป็น
เอามาครับผมครับมาครับผมโอ้ยเพิ่นอ่ะ
เออแม่น
อันนี้คือบรรยากาศสดๆของเราทักทายกันสดๆมื้อนี้นะครับเนาะ
ขันนอกฝั่งนี่มันสิเหนียวเลย
บ่
เป็นเหนียวก็ยังกันคนขี้เดียวกินบ่ได้
เวทจังไหนสั่นบัดเนี่ย
ก้อยหน่อย
กินทำนี่แต่อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังแบบเนี้ย
ซอยบาง
10 บาทเป็นได้250
บ่แม่นลาบ
บ่แม่นลาบครับ
บ่แม่นก้อย
ครับผม
แสดงว่ามื้อนี้สิซอยเนื้อ
ครับผม
ไม่ว่าไปแล้วปกติเคยกินแต่ลาบกับก้อยแม่มื้อนี้มีซอยพร้อมติ
ขันนอกฝั่งมันสิเหนียวไปเลย
ต้องคว้างไป
โอ้เขาจะกินแบบแหลกๆแม่ลาบแม่
ไปเบิ่งผมอยู่เลยกินเบิ่ง
โอ้พี่น้องครับผมอันนี้สูตรเด็ดของพันแหกวันนี้นี่พี่น้องครับผม โอ้แซ่บบ่ครับพันแหก
ครับผมสุดยอดเลยเนี่ย
แม่นบ่
แม่นไม่ต้องไปต้นนี้หน่อยๆเนี่ย
โอ้ยน้อยๆเอาพี่น้องครับผม
เนี่ย
ฮ้อนบ่ครับภรรยาฮ้อนหลาย โอ้ครับมื้อนี้อากาศบ่ฮ้อนนะพ่อเนาะเบิ่งเอาพี่น้องครับผมมื้อนี้บรรยากาศครึ้มเลยสงสัยฝนจะตก ครับผม
แล้วก็ล่มดีอยู่มื้อนี้
ครับผมครับมื้ออื่นก็อาจจะพากันไปเที่ยวทางพัทยามื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะครับเนาะพ่อไปไหนว่าเป็นไหนไปแต่ว่างอยู่บ่แต่ได้ไปน้ำลูกน้ำเต้าอยู่บ่
เบิ่งหอมอื่นกัน
ห่วยมื้อนี้ยังบอกบ่ได้
เว้าว่าทำไดหอมอื่นกันมันสิว่างบ่ว่างก็อยากไปอยู่แล้ว
ครับผมตั้งติดตามตั้งรุ่นน้ำกันเบิ่งระวังพยาธินะคะ กินดิบหลายขอบคุณมากครับพี่ครับผมได้ครับ
เอามาลาบกินมื้อแลงเนี่ย
เอาพี่น้องครับผมครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนะเนาะนี่แหละครับผมครับจังติดตามอีกเรื่องนึงในคลิปวิดีโอเฮาพี่น้องครับผมแต่ว่าอันนี้กับบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องครับบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องกัน แต่ว่าการไปหานี่ติดตามเนาะพัดแปะเนาะเขาว่าไปหาปลามาได้ไหนพี่น้องครับผมครับยังไม่อยู่ให้กินน้ำกันก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามทั้ง 181 ท่านนะครับเนาะที่การติดตามรับชมเฮาทีมงานวิถีอีสานครับผมก็ขอบคุณครับผม ถ้าใครมีโอกาสแวะเวียนมากันจังมาเยี่ยมมายามกัน
ครับผม
ทางทีมงานวิถีอีสานเฮานะครับเนาะ